ท่านสาธุชนพุทธบริษัทตั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักเมื่อวันก่อนนี้ล้มปู่พุ่งมากเกินไปเรื่องราวก็เลยไม่ได้กันเรื่องมโหสถวันนี้ก็เห็นจะไม่รบกวนแล้วแต่ถ้าว่าล้มปู่เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะพูดเพราะว่าต่อไปชาติเป็นเรื่องของลูกหลานที่ต้องรักษาสวัย ก็จำเป็นจะต้องดูตัวอย่างคนก่อนที่เขาดีมาวันนี้ก็มาพูดกันถึงตอนที่พระเจ้าจุนีสมทัศยกองทัพเป็นล้อมกรุงมกิลามหานครพอย้อนต้นเสียนิดหนึ่งไม่ได้เชื่อมกันเพราะว่าเมื่อพระเจ้าจนุานีสมทัศน์เรียกบรรดาราชาทั้งหลายลมาเล่านั้นก็ามาแล้วก็สั่งว่าพวกท่านจงไปกับข้าพเจ้า ไปจับพระเจ้าวิเทหราชมาตัดทีสะแเราตับให้มันเป็นท่อนๆๆๆในฐานะที่มันขนององอาจสั่งทหารของมันมารังควานทำค่าวทำความรังควานให้แก่เราเพราะว่าพวกเรากําลังจะมีความสุขมันแกล้งเราอย่างนี้แต่ความจริงฉันคิดแล้วนะว่าไอ้เมืองนี้เนี่ยฉันยัไม่ทํา แต่ในเมื่อมันทำลายหัวใจกันแบบนี้ฉันจะต้องทำแล้วจะรีสั่งให้กองทัพจีนเราคือกองทัพมากองทัพรถกองทัพทางกองทัพราบมีจำนวนมากมายไปย่ำเหยียบต้องการจะย่ำเหยียบเมืองมิถิลามานครทพีนาดในคลิปงตาเดียวนีความจริงเวลานี้ประเทศเราก็คล้ายคึงกัน กับกรุงมิถิลามา,านครแล้วก็ดูต่อไปว่ากรุงมิถิลานะฮะก็นรเนี่ยเขาทํำยังไงเขาจึงไิ้พ้นภัยได้ความจริงกองทัพตั้งร้อยสองประเทศคือเมืองขึ้นร้อยหนึ่งประเทศกับกองทัพใหญ่ของพระเจ้าจุนมีสมทัตอีกองทัพหนึ่งรวมกันร้อยสองประเทศจะทําทงานประเทศเดียวไม่สาเร็จ เมืองประเทศนั้นเขาป้องกันแบบไหนดูตัวอย่างเขานะจะดูลีลาขเขางมโหสถว่าเขาทำอย่างนักการเมืองของเราหรือเปล่านักการเมืองของเรานักการทหารของประเทศเราทำเหมือนเขาไหมถ้าทำได้อย่างเขาก็รับรองว่าประเทศของเราจะปลอดภัยถ้าทำไม่ได้อย่างเขาประเทศของเราก็จะเป็นแบบยูนิคเมิน จะได้ขอลูกหลานที่รักมาฟังแล้วก็จำอย่าคิดว่าเป็นนิทานได้ประโยชน์อันนี้ไม่ใช่นิทานเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงผ่านมามันจะนานแสนนานก็ตามทีแต่ว่าเราใช้ยุทธวิธีทรน,นี้เราก็มีผลเหมือนกันทุกอย่างต้องขึ้นประวัติศาสตร์ถ้าเราจำประวัติศาสตร์ไม่ได้เราก็บริหารประเทศไม่ได้ ถ้าเราไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เราก็หาความสุขไม่ได้เรื่องประวัติศาสตร์จะมีความสําคัญตอนไหนที่เราลบแพเขาเครื่องทํเพราะอะไรเราชนะเขาเพราะอะไรต้องจำว่าเขาทํากันมาแบบไหนจึงแพเขาทาแบบไหนชนะมีคนเขามากมายหลายกองคนเมืองมิถิลามานะครไม่ใช่หยิบมือเดียวจะสู้เขาได้ไม่ได้ฟังกันไป เอ็นนั้นว่าเมื่อพระเจ้าจุนนีสมรทั์ยกทัพไปแาวนั้นเกวัดบรหิตก็ทูลท้าทานบอกอยาไปไม่ได้ในเมืองนั้นเพราะว่ามโมโหสถบัณฑิคนนี้มีปัญญามากถ้าขึ้นไปจะต้องอย้ายยับกลับมาพระองค์ไม่เชื่อถือว่าเรามียศใหญ่ี่เมาอำนาจเมาความเป็นใหญ่ไอตัวมาเมาแบบนี้ถ้ามีในประเทศไทยมัอะไรประเทศทางมานันัะน ถ้าใครมันเมาแบบนี้ลูกหลานจะยอมรับนับถือมันนะมันจะทําให้ชาติมันไหลตัวเราก็จะต้องคมยรับความลาบากไปด้วยดูอย่างเราอย่างทำเปมยยังโยนตายต้องหนีออกนอกประเทศไปอยู่ประเทศอื่นนะ้่ไม่มีใครเขายอมรับับถือว่าเราเป็นญาติหรอกเพราะถือว่าเป็นาทาสี่อาศัยเมืองเขาไม่มีความสุข ป็นอันว่าเมื่อในเมื่อพระองค์ถือว่าเป็นจ้าัตรูผู้ยิ่งใหญ่เทวัจะห้ามปปางเท่าไรก็ไม่ยอมฟั่ง,งพอได้เวลาก็ยกทัพออกไปพร้อมดับร,ราชัยร้อยเอ็ดองกองทัพไปจริงๆริร้อยสองกองทัพโอ้โหมันไม่ทินน้อยเลยนะตั้งใจว่าจะทับฟีบปีพร้อมพร้อมกันนะคนเมืองมุลิลามานะครโอแตกตายหมด สำหรับผู้ทหารเขาที่มาโหสดวางไว้ก็ส่งข,าข่าวการเคลื่อนกระบวนทัพขาไม่เจ้าจุลนีสมรทัตมุ่งสรงมุ่งเข้าสู่กรุงมหิลามหา,หานครแจ้งไปให้มโหสดทราบล่วงหน้าก่อนมโห,สดม,หสดมโหสดเมื่อใดทราบข่าวว่ากองทัพของพระเจ,จ้าจุลนีจะมาไม่ว่าจะมาถึงในวันนั้นวันนั้นเตรียมการคลค่ายคะแนนไม่ผิดคนมีริญานี้ การเดินทัพมันเดินเร็วไม่ได้ต้องเดินสายาคิดว่าระยะทางที่ขึ้นมาจากโน่นที่นี่ระยะทางไกลเท่าไหร่แค่สีวันจะถึงฉะนั้นเราโอสดไในหลักในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ก็เตรียมการป้องกันอย่างเข้มแข็งดูทด่ด้วยว่าคนมากกับคนหยิบมวยเดียวยใครจะชนะโหลานฟังให้ดีนะจำไว้ดีนะ ฟังแล้วก็จำจำเราคิดคิดว่าถ้าเราโตขึ้นเราจะทำตนอย่างมาโหสถและก็จงอย่าทำตนอย่างพรการและนักการเมืองเราเลยข้ริการและนักการเมืองที่ดีมีมากกว่าเลวดูตัวอย่างคนที่เขาดีดีคนไหนดีจำมาไว้ในใจว่าฉันจะต้องปฏิบัติทาแบบนี้ การสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วก็ใช้ได้เป็นหลักการเป็นหลักการปฏิบัติเมื่อใช้วิธีการให้มันเหมาะสมกับกาลสมัยใช้ได้เป็นนั้นว่ากองทัพของพระเจ้าจุลน,นีพาถึงกรุงมัชย์รามานาครในตอนคำ่ำเวลากลางคืนเขาต้องจุดคบเพลิงคบเพลิงไอ้คบเพลิงเขาทำนี้ไม่ลำมา ทาลวงข้อลงไปข้อทายไว้อะน้มันใส่ข้างในแล้วก็ผ้าซีวใส่ข้างนอกทำเป็นไส้ยาวไปทั้งคนลนถ้าตอนปลาก็จจดถือแดงสามคนจำนวนนับล้านนี่ให้คบเพิงกันแดงแสงสว่างอะไรมาถึงก็ล,อล้อมพระนครแล้วก็แม่ทัพก็จัดกองทัพวางทาง เอากองทัพช้างล้อมคองมินิคามาส่งมิจิามานครมอนชั้นหนึ่งเอากองทัพม้าล้อมเป็นชั้นที่สองเอากองทัพรถล้อมเป็นชั้นที่สามม่เอากองทัพราบราบ,บ,บเข้าไปป็นกองหน้าไปคิดตีจำแพงเมืองโอ้โหอย่างนี้ก็เสร็จตายนะมะัโอโอ้งโโหสด โมโหสดเกียกลายไปบอ่โมโหเน่าหรือไม่เน่ากันเนาะเอาฟังกันตอบเพาะน้เอเสียงกองทัพมันมากมากอกทืบกระทังเหมือนกับเป็นหนึ่งว่าแผ่นดินกรุงมิศิลามานะครก่อนจะจะ,จะล้มจะถล่มทลายลงโอ้โหจริงจริงนะคนมากแบบนี้แล้วเขามากันมากขเขาว่ยคนในเมืองกรุงมิสิลามเล็ก ท่านนายกองทัพที่มาเนี่ยล้อมทังสี่ท่านไม่ใชนะ่เล็กเล็กนะตัใหญ่มากทหารทุกคนก็มีความเพเหอมาเพิบตาเดียวคนในเมืองนี้ก็องตายหมดในเมื่อใจไม่คิดว่าจะชนะสักอย่างเดียวกำลังใจก็เพื่อเมต่อมาก็มามองโดยอาจารย์ทั้งสี่เท,ทีึงเสนนกูกโกะกามินและก็เทวิน เมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องกับก้องโกลาหลแสงสะไปสว่างสวัยให้ทั่วเมืองขึ้นั้นโอโหหน่าดูก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าไม่เคยเกิอะอะไรทัน,นั้นบันดิตแปลกยิ่งเข้าไปพ่อพระเจ้าวิเท迦ราชตรมกษัตริย์กราบสุรว่าค่อเดชยงอือึงก็ คือก้องโกลาหนผู้มนาครนั้นมีอะไรเกิดขึ้นข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบเหตุเห็นคนที่พระองค์จะทรงพิจารณาให้ทราบเหตุเจ้าวขาแนั่นเยงแล้วคนมีปัญญาเขาเก็บไว้ไะคิดปรษามาสอนเขาได้เอาจริงเอาจังเข้าปัญญาหมดไม่มีปัญญานี่คล้ายๆกับที่ปรัชาาของม,ม,มหารัษณ์ในปัจจุบัน เวลาเข้าที่ขับขันอยี่จริงๆถ้าเหตุกาเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่มีปัญญาจะแก้ไขอย่างนี้มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะเป็นอนว่าพระเจ้าวิเทหยาราชกินิรรงเปิดะแกรคือเปิดหน้าต่างดูก็ทราบว่าพระเจ้าจนานีสมทัต์ยกกองทัพมาล้อมมรครนแล้วพระองค์ก็ตกใจไทยตกใจตัวเป็นอย่างยิ่ง มองดูกองทัพมันเต็มทุ่งเต็มท่าหมดเป็นชั้นชั้นชั้นนับปริมาณไปนับเป็นล้านล้าน,นดวงตู้เห็นท่าจะตรงไปทนไม่ไหวสู้ไม่ได้ตกใหญ่ถึงจะยนืนไปทับนิ่งตะลิงไม่พูดพูดอะไรไม่ออกจนถ้าอาจารย์สีกราทูลเตียน่วงกินสรงตัดว่าไอนี้เราก็เห็นจะไม่คนเงื่อมือของข้าสุดแล้วในคราวนี้ วันพรุ่งนี้เขาคงจะยกเข้ามาบุกโจมตีเราเป็นแม่คงเป็นแน่ไม่ต้องห่วงเลยเขาตีแหงะถ้าเขาตีเราจะมีทางสู้เขาไหมถ้านอาจารย์ทั้นสีโส่โชคิดเลยอาจารย์ทัานสี่เมือแตะหลักหมดปัญญาที่เห็นไหมคนคุยโวในมันเป็นอย่างนี้สู้คนนี้เขาไม่คุยไม่ได้อันนี้ก็มากล่าวถึงมโหสถ เขารับอาสาป้องกันบรรนคร <c oughs> ตอนนี้ลูกหลานต้องคอยจําให้ดีนะลูกหลานที่รักว่าเขาใช้ปัญญาเป็นยังไงคนน้อยทําไมจะสู้คนมากได้ยาว่าเทศเราเวลานี้ถ้าสึกล้อมอยู่ทั่วรอบเขตมีท่านในประเทศก็มีมากถ้าเราใช้ปัญญาอย่างโหโสดแต่ไม่ต้องทำเหมือนนะถ้าการรบเป็นคนในอย่าง ใช้ปัญญาเยางโมโหสดไม่ยื้อแย่งแข่งดีกันแล้วก็เราก็ชนะหลวงปู่รับรองว่าประเทศไทยจะต้องชนะข้าศึกไทยไม่มีวันที่จะแพ้ข้าศึกแต่ขอให้ทุกคนมีความสามสัคคีล้วใช้สติปัญญาให้ดีเป็นของไม่ยากในการชนะข้าศึกฟังเรื่องราวของมโหสดต่อไป ใน,นเมื่อามโหสดเห็นกองทัพเขาระเจ้าจุลน,นียกมอล้อมคลครแบบนั้นแต่ท่านท่านเองท่านไม่รู้สึกตกใจไม่ตะองนเจียวท่านไหนมาท่านไม่ยอมเพราะนั้นว่าเขาเป็นคนมีวิญญาณเขาพร้อมแล้วท่านนี้เพราะว่าโมโหสถได้วางการป้องกัน,านาละครม้แล้วอย่างไม่ประมาทนี่เขาไม่มานั่งแย่งเก้าอีก้กันเลยไ่ะ คนนั้นได้เป็นแหนๆคนนี้ได้เป็นนี่กูจะเป็นมังม่งเมืองกูเมือง,งเป็นก่อนกูกูเป็นก่อนเมืองอยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นรัฐมนตรีมันนั่งถิงเรนนื่องสิมูราจิมาแห้งเนี่ยอย่างนี้ประเทศชาติไม่รอดคนประเทศนี้ดูหลานจยครบเอาแต่ความสุขส่วนตนไม่หวังดีกับชาติดูตัวอย่างหมอสดเขา เพราะเขตั้งวางการป้องกันไว้อย่างแข็งแรงก่อนแล้วแต่ว่าคิดเป็นห่วงพระเจ้าวิศวิหารเพราะพระองค์จะทรงตกพระไทยหมายความโัวพระราชาจะกลัวจะตกใจเรงยรีรเข้าไปสู่พระราชนิเวศเพระอจะถทงที่เขา้าไปในวังราบถวายบังคมแล้วก็เฝ้าอยู่นั่งนิ่งอยู่ก่อนเพื่อจะฟังกระแสพระราชดำรสของพระราชา ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราชทรงบรมกษัตริ์พอทอดพระเนตรหมนมมหสถสดกัเข้าก็สบายใจรับสั่งกมบมมหสถว่าพ่อมโหสถโลกรักพระเจ้าจุลนีกษัตริ์แห่งปัญจาลนครยกกองทัพมามากมายเหลือเกินมันล้อมเมืองของเราในครา้งนี้เราควรจะแก้ไขยังไงจึงจะรอดพ้นจากการโจมตีของข้าศสิ พราะการลบครั้งนี้พ่อมองไม่เห็นเลยว่าเราจะชนะเขาได้พ่อไม่เห็นทางจริงๆท่านมโหสถได้อกราทูลว่าข้าแต่มหาราชเจา้าขอพระองค์อย่าทรงพระวิตตกไปเลยพระพุทธเจ้าข้าเรื่องนี้เอาไว้เป็นธุระของข้าพระพุทธเจ้าก็แล้วกันข้าพระพุทธเจ้าขอรับอาศา์ป้องกันราชย,ยสมบัติของพระองค์ ถ้าเขาอง์จงประทับอยู่ในพระเจัฐานนี้เหมือนหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จงอย่าทรงนึกถึงการสรงครามเลยข้าพระพุทธเจ้าจะจัดการกับพระเจ้าจุลนีแตู่้เดียวไม่นี่แหะรุกหลานที่รักมันต้องเป็นอย่างนี้แต่ใครเขาเผาตึกเผารามเผาชวน เขาลงเรียนเผาสถานที่ราชการทําลายวัตถุในการนั่งนิ่งเฉยๆปล่อยให้มันทาคนอย่างนี้เป็นคนทําลายชาติมันต้องอย่างหวหาสดทปเดียเขาที่คนฉลาดดูเขอต่อไปเมื่อพระเจ้าวิทหราชได้ทรงฟังหมสดพูดกลาบูลแบบนั้นก็ทรงเบาะไทยหายกังวลเพะว่าเหตที่เกิดขึ้นนั้น จึงได้ทรงรับแ่งเยา์โหสถว่าพ่อโมโหสดฉันไว้ใจนะเพ่อพ่อไว้ใจลูกในความสามารถของลูกในพ่อที่ว่าลูกทําได้ขอลูกจงทําหน้าที่ป้องกันราชอาณาจักรที่เราปกครองอย่นี้ให้ผ้าุขแก่นาบชาร์สสรดอนไว้ไว้หมอบอหนาจเลย จะมอบอำนาจความเป็นใหญ่รับหนา้นทานที่เห,หมอหือนกนบบับระบาติขัทนพิจหัวมอบอำนาจให้แก่นายรัฐตธรรมบุตรไปมโห้อยสดรับพระบรมราชองกันแล้วก็กราบถวายบังคมสุลลาออกมาแล้่จึงสั่งให้ตีกองประปตีกลองประกาศประชาวมิลารว่าท่านพี่น้องชาวมิิลานครทั้งหลาย การที่พวกเราเาวมิจลานครผูกข้าวศิกร้อมโดยรอบคราวนี้ขอทุกท่านอย่าได้หวัสดสะดุ้งเกรงกลัวข้าวศิกยอย่างไรเลยจำให้ดีนะลูกหลานเนี่ยจำไว้ขอให้พวกท่านทั้งหมดประดับร่างกายด้วยดอกไม้หอมแม่และขอหอม มาเล่นชมรมมรดกศกันเถอะนั่นแน่นี่เยอะข้าศึกมานี่เล่นจิตวิทยากันแล้วความจริงกองทัพเขามากกองทัพเขาใหญ่กองเราเล็กแต่ว่าแทนที่มโหสถจะสั่งการรบบอกให้มาเ้ื่อถิดนะเพียงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนะมโหสศจัดทหารป้องกันไว้แล้วตอนนี้เป็นเรื่องของสาวบาน เป็นการรักษากำลังใจนี่เราทำอย่างน,นี้นะไม่ใช่ประเภทระตายเตียนตุมเลยเดี๋ยวจะปฏิวัติทีหนอนจะปฏิวัติ่นี่กองทัพที่นั่นจะยกมาเมอไหน่กอ,องทัพที่นี่ยกมามาันหน่คนอย่างนี้เขาไม่ได้สมรคนเขาเนวิวผีคือผีมันหลอกไอ้ผีหลอกไม่น่ากลัวไอ้คนหลอกน่ากลัวทําไม่หว,หวั่น เมื่อชาวพรนครประชุมพร้อมกันแล้วมาหสอยสดยืนยืนขึ้นกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายพวกเราจะมา้อนรำขับร้องประโคมดนตรีดีตีดีเป่าโห่ร้องฮีฮาให้เป็นที่สนุกสนานคอยบริโภคก,กันให้อิ่มหน,นำสำราญเถิดทำให้สบายสบายไม่ต้องตกใจกองทัพแม้แต่ใหญ่เราก็สามารถจะกราบได้ มีกำลังใจคนมันยี่อยู่ที่วันหน้านะดูตัวอย่างของประเทศเราสมัยที่พระเจ้าตากสินมาราชกุชายชาวนั้นพระองค์ปีฝ่ายข้าศึกมีกําลังคนถึงห้าร้อยคนแล้วก็ไปชุมนุมพลได้ประมาณห้าพันคนข้าศึกมีกําลังนับแสนแต่อาศัยกําลังใจของคนไทยทุกคนที่มีจอมทัพดี แล้วก็มีแม่ทัพที่เก่งกา้เคือสมเด็จพระทุธยศฟาจบนลานโลกแล้วสมเด็จพระราชวังบวรฤาษีนาฏมีพระเจ้าตากสินเป็นหัวหน้ามีสองท่านเป็นแม่ทัพเรียกว่าเป็นทาหารร่วมพระไทยใช้กำลังคนเพีงห้าพันคนสามารถกู้ชาติได้ภายในไม่ถึงสี นี่ถ้าเราสามารถก,กีไม่แย่งแย่งไม่แข่งดีกันแล้วก็แค่นี้มันังยากเวลานี้ที่ประเทศไทยเ็ามันยากอย,กอยกูยย่เพราะวันมันแย่งกันแย่งตำแหน่งแย่งดีกันทําแบบโย,ยนโยนโยนใต้ที่แพโยนเหนือก็บแบบนี้แหละเพฉะนั้นขอลูกหลานทั้งหลายที่รักจงอย่าเอาแย่งอย่างการที่แข่งแย่งแข่งดีแย่งตำแหน่งยากแร่ตำแหน่ง เมืองลินพากูคุณินพามืองอย่างชาวโยวนใต้ไม่มีประโยชน์มันมีแต่โทษในที่สุดก็แตกกระชันสันส้นเพียงตอนนี้ก็เล่าประเสริมืาอเล่าเรื่องกันต่อไปว่า,วาชามนาครต่างว่าทำตามมโหสถตรวการกำลังใจก็เกิดขึ้นวดแหมเขาเชื่อมโหสถท่านเป็นคนมีปัญญาท่านผู้ดรเราต้องเชือ่อ คิดว่าคําสั่งและคําแนะนําของเราสดทุกท่าทําทีเข้าไปเราจะปฏิบาาัติตารสั่งบุกเราจะบุกสั่งถอยเราจะถอยสั่งเล่นเราจะเล่นสั่งกินเระนะาจะกินนี่มันต้องอย่างนี้ทำเมื่อคนคนเดียวกันพวที่อยู่นอกเมืองเมื่อได้ยินเสียงโหดร,ร้องพา,พาบคงดมตือนก็พายังเข้ามาในเมืองนี่ก็ข้าจเคอลอนอยู่ไม่ไม,ไม่จะลอ้อมติดกำแพงเมือง เขาตั้งอยู่ห่างไกลไปเป็นกิโลเพร่น <c oughs> โดยที่ไม่มีใครขัดขวางห้ามสามงเข้ามาก็เข้ามานมาประตูเ้ือนมีคนเข้าออกกนอยู่ฝักไฟไม่ขาดแทนที่จะปิดประตูเมืองโัรเข้าสึกกลับก็ไม่เจอเพราะสัส่งไม่ต้องปิดประตูเมืองใครอยากจะเข้ามาเชงเข้าใครอยากจะออกไปเขงออกนี่ปัญญานะเนี่ยนี่ก็ได้จิตวิญญา สำหรับพระเจ้าจินนีพระทั์ได้ขรดับเสียงจวยโคมดนตรีเอฮา,าเสือสวนสนุกสนานในเมืองมิศิลามานลค่อนดูค่ายก็ว่าเมืองนี้เขาไม่มีความเสือเลยก็ทัพเพามาดังเยง้ทำไมมันยังสนุกกันเนื่อรับสั่งให้ราชบุลรไปสืบไปถามดโดยไอ้เมืองนี้มันเป็นเมืองอะไร มันเป็นเมืองคนบ้าหรือ,อยังไงแต่เรายกทัพมาตางเยอะแยะมาไม่เคยมาร้องรำทำเพลงกันเลยบรรดาราชบริษพระเจ้าจุลันีก็ย่องขบถถามความแก่ผู้ที่มโหสถกันแมะวาือว่าก่อนที่มโหสถจะสั่งอ่้งเล้งเขาเล่นก็สั่งคนของท่านสั่งไ,ไว้เรียบร้อยวพาวันเดียวแต่เจ้าคนนั้นเป็นย่อวมาาม ถ้าถามแนละ้วก็บอกอย่างนี้นะตอนทิตอบที่บอกการกันว่าเอา่ที่มโมโหสัตว์ท้าวาว่ามีใครมาถามานะให้บอกอย่างนั้นอย่งางนั้นบอกอนยะ่างการฉันบอกเมื่อราชบร,รุษไปทราบความจากผู้บอกจึงเขง้ามากราบทูลพระเจ้าจุลนีว่าข้าแต่เรพทเจ้ามาเรื่องพนนะเอพเจ้าเลยนะพระพุทธเจ้าได้ไปถามชาวเมืองได้ความว่า เขาไม่มหีหมอรสกันแล้วกันเลี้ยงดูกันภายในพระนครที่เขาทำดังนั้นก็เพราะว่าก็เพราะพระราชาของเขาคือพระเจ้าจวิทยาชได้ทรงตั้งบริพันไว้แต่ครั้งอย่างสงพระยาวา่าเมื่อจะสัตย์ใดในสุลขทัยจุวียกมาล้อมมนาครเมื่อน,นั้นชาวม่ครจะเล่นมหมอรถตก เลี้ยงกันแล้วว่าเลี้ยงดูกันแบบสนุกสนานบัดนี้สมปริทันแล้วคือการตั้งใจของอององความปรารถนาพระราชาของเขาเออนั่นแหละสมที่พระราชาของเขาต้งใจเลยแล้วทางราชการที่นี่เป่าร้องให้ชาวมรครเล่นหมอลำศพอันนี้ก็เลี้ยงดูกันเป็นารใหญ่ความปรนากฏทางนี้แหละเรากดเกี่ยวขากับวิชาศาสมา ได้เจ้าจุนนีคือมัทัดได้สดับกันนั่งก็ทรงไขเ่เกลียงเส่กันมากแล้สังเาตราวานวานี่ทหารหลายจงรีบผมเมืองโดยรอบเพราะว่าผมเมืองหมายความโู่ข <c oughs> ูที่ก็ขุดไว้ชั้นนอกชั้นในก็ตามหลายชัน้นผมเมืองโดยรอบทําลายโูททาไปถนนทําลายกําแพงทําลายประตูหอรบ แล้วก็พาเริงเข้าไปในเมืองจัดหัวชาวเมืองควอมทุกเขียนมาสกั้อยเล่มเขียนโอ,โอ้โหใจไรเดียนวะแล้วก็ตัดเสยนพระเจ้าวิเทยาราชมาให้ายเดวยมาให้เราดาา้วยนั่นแหละโิกจริงๆทำได้หรือไม่มีหวังให้ฟังต่อไปลูกหลานลี่นะเขาใช่ไย,ย ทหารไม่รับคําสั่งจากพราชแต่ดังนั้นก็พากันบุกเข้าไปหมายจะตีกันแต่งเดือนอ๋อสมณะซึนนสมณะไม่เข้าสมมตูห่ะถ้าถูทหารก็มขาบอกวศาสดเ์สตือตมแล้วโกรธตายเลงโคลงก้อนหินตกลงมาถูทหารเขาพระเจ้าวิเทระองพระเจ้าจุลนีพมทัะจนไม่สามารถจะขึ้นไปได้นี่เขาบ้านเขาเล่นละคร เป็นฟอนดามแะตะทหารซ้อมรบยงคิดจะทำลายกำแพงอยขึ้นไม่ได้จะทำลายกำแพงแต่ก็ถูกทหารที่โยนเชิงเถินกุ้งหอกยิงได้ันุน <c oughs> ต่างคนบาดเจ็บล้มตายกันเกืนและเข้าไม่ได้แล้วสิตทหารกระทรวงบัญชาละไม่สาม,มารถจะโจมตีกำแพงนครได้ ยิงเข้าไปาพราะพทธเจ้าจุนลนีตระกาศถึงว่าพวกข้า,าพุทธเจ้าไม่สามา,ารถจะโจมตีคูมิงดีูม,มิเชลาหมหนานครได้พระเจ้า,าพระเจ้าจุนลนีจึงเป็นสายอวสัยวัดุลยทอาจารย์พวกเราไม,ม่อาจจะตีคูม,มิเชลาได้เลยคิดว่ามันจะเป็นหมูแต่ความจริงมันก็เป็นหมูจริงแต่กลายเป็นหมูป่าไปไม่ใช่หมูบ้านเชือบแย้ คนนี้เราควรจะทำแบบไหนที่ชนะได้เจ้าไว้ก็กล่าวคุณว่าเราควรจะกัดไม่ให้คนใดคนหนึง่งนำน้ำเข้าไปในเมืองได้เมื่อชาวเมืองอดน้ำก็จะทนไม่ไหวต้องเปิดประตูเมืองออกมาไปากักเป็นว่าเราทําวิลีทุา่าหลานวัดตอนนี้เขาสั่งคน จุกไม่ไม่เข้าไม่ออกในน้ําในเมืองมันก็น,น้อยถ้าน้ํามันพังมาไรไม่มีนั่นจะกินกระต่ายมันนั้นเหมือนกับญี่ปุ่นโจมตีฮ่องกงเข้าไปที่แรกญี่ปุ่นใช้ทหารใช้เครื่องบินโจมตีถังที่ฮ่องกงเขาอยู่ข้ามทะเลนั่มันคินต้องอาศัยน้ำฝนอากัดน้ำน้ำใหม่ญี่ปุ่นโจมตีถังน้ําพัง ข้องคงฝลังปกครองต้องยอมจำนนนี่เมืองมิจิลามหานครมันส่งคบกัดไม่คนกินน้ำมันน้ำหมดเพราะสัญญาเนแล้แต่ว่าเมืองมิจิลามหานครจะแพ้และไม่แพ้ลูกหลานที่รักเอาไว้ฟังกับวันหน้าเพราะวันนี้หมดเวลาไปแล้วต้องขอลากรอ,อความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์เปนผลยงมีแต่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี